สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยบ่ายก็คือเลขจาก ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เอามาชมกันเลยดีกว่าเนาะครับเกิดไปนะครับหนึ่งกับสองนะหุ้นไทยบ่ายเลขต่ำนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่รอบเย็นนะ รอบบ่ายเป็นตามนี้แล้วกันนะครับ โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ